ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 27 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไง PSG โอเคข้อเสนอในการปล่อยอูกาเต้รนัดตรวจร่างกายผีลุ้นแดงเดือดมาถึงก่อนนะ โดยสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะยอมรับข้อเสนอในการซื้อตัวมาเดียลอูกาเต้กองกลางเชิงรัดจากทางด้านของแมนยูพร้อมจะปล่อยแข้งละตินรายนี้เดินทางไปตรวจร่างกายยังฐานบัญชาการของแคริงตันซึ่งมันก็มีเวลาเหลือเฟือสำหรับซุ่มซ้อมเพื่อจะฟัดเกมพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลวันที่ 1 กันยายนที่ถึงนี้โดยจากการรายงานของกูรูซื้อขายฟาบิชิโอ โรมาโนบอกว่าความพยายามของปีศาจแดงสำเร็จผลเมื่อเปเชยอมรับเงินในการ การันตีค่าตัว 12.3 ล้านปอนด์หรือราว 50 ล้านปอนด์และส่วนเสริมตามเงื่อนไขผลงานและความสำเร็จได้สูงสุด 8.46 ล้านปอนด์หรือราว 10 ล้านยูโรในครั้งนี้ซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างนักเตะจากทีมชาติอุรุกวัยกับแมนยูเองตกลงกันได้ตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนแล้วซึ่งทางอูกาเต้อยากจะมาเล่นกันเพียงกับแค่ปีศาจแดงส่วนยอดทีมแห่งทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเองนั้นก็ไม่ได้มอง choice อื่นเลยนอกจากเขาเช่นเดียวกันลำดับไปก็คือการนัดตรวจร่างกายคาดการณ์กันว่าทำได้ในวันพุธที่ถึงนี้เพื่อจะเปิดคว้าตัวโดยเร็วที่สุดจะได้มีเวลาซ้อมเพื่อเตรียมที่จะเล่นเกมใหญ่ดวลกับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งอูกาเต้จะเป็นหน้าใหม่นะฮะในตลาดรอบนี้ของแมนยูต่อจากทางด้านของเรนี่โยโรโจชัวโซซีมัชไทเดริกและก็ดุแซมาซาราอุยในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งได้เลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับแอบช็อกกับคำตอบนะแมนยูไหมเมื่อคาร์ราเกอร์เผยทีมที่จะเล่นให้กับทางทีมหากมีอันต้องย้ายจากหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลโดยการนี้ทางด้านของเดาออกไปว่าทีมอะไรถ้าหากว่าเจมี่คาร์ราเกอร์กูรูลูกหนังออกมาเปิดเผยทีมที่จะเล่นให้นะฮะหากมีอันต้องตกลงย้ายจากทางด้านของลิเวอร์พูลจากยอดแทนดินยอดแดนทีมผู้ดี โดยงานที่เจมี่คาร์ราเกอร์อดีตปราการหลังตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลและก็สิงโตคำรามนะฮะทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นกูรูคนดังออกมาเปิดเผยทีมที่อยากจะย้ายไปเล่นให้หากว่าตอนสมัยที่ตัวของเขาเป็นนักเตะนั้นมีอันต้องย้ายจากชายคาแอนฟิลด์ไปทั้งนี้เจมี่คาร์ราเกอร์ออกมากล่าวนะว่าทีมที่ผมอยากจะย้ายไปเล่นด้วยนั่นคือท็อตแนมฮอตสเปอร์สาเหตุเป็นเพราะตอนเด็กนั้นพวกเขาเป็นทีมแรกที่ผมรู้จักถ้าไม่นับรวมกับลิเวอร์พูลหรือเอฟเวอร์ตันนะโดยฤดูกาลแรกที่ผมดูฟุตบอลนั่นคือปี 1984-1985 ตอนนั้นเอฟเวอร์ตันกับสเปอร์ก็แย่งกันคว้าแชมป์ลีกแล้วถ้าจะให้เจาะจงคือตอนผมอายุ 7-8 ขวบผมได้นึกในใจบอกว่าสเปอร์เป็นทีม แบบไหนกันนะมันคงจะเป็นเรื่องที่ผมจำได้อยู่เสมอกับเรื่องราวสมัยเด็กในครั้งนี้รวมถึงทันทีที่เกมจบผมจะไปที่ร้านเสี่ยงโชคถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษตอนนั้นมันคงจะไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะยุคนี้มีโทรศัพท์แล้วนะผมเป็นแต่ว่างานนี้เจมี่คาร์ราเกอร์นะฮะถ้าเกิดว่าเขาเลือกย้ายได้เขาจะไปสเปอร์ซะอย่างนั้นไม่มาแมนยู เรามาดูข่าวต่อมากันครับอนาถแท้แอนโทนีถูกเกมฟุตบอลปรับเท้าไม่ถนัดเหลือดาวเดียวพร้อมลดค่าพลังอีกไป4หน่วยนะโดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะเดอะหมุนแอนโทนีปีจอมหมุนของแมนยูถูกทางด้านของ EAFC เกมฟุตบอลชื่อดังปรับค่าพลังงานลดลงไปจากปีที่ผ่านมา4หน่วยพร้อมด้วยการปรับเท้าข้างที่เขาไม่ถนัดให้เหลือเป็นแค่ดาวเดียวเท่านั้นโดยงานนี้ทางด้านของฟุตเชอริฟนะฮะสายข่าววงในเกี่ยวกับฟุตบอลชื่อดังอย่างทางด้านของ EAFC เป็นที่รู้จักกันในชื่อของฟีฟ่าในอดีตออกมาเปิดเผยค่าพลังงานนักเตะจากทีมยักษ์ใหญ่ในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่วงหน้ากันแล้วโดยลดค่าพลังดังกล่าวมันจะอิงจากชื่อชั้นและก็ผลงานโดยภาพรวมของนักเตะและก็สโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าใครสามารถระเบิดฟอร์มร้อนแรงได้ค่าพลังก็จะขึ้นตามในขณะเดียวกันหากนักเตะคนไหนทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังค่าพลังก็จะลดหลั่นลงไปตามความเหมาะสมซึ่งหนึ่งในนักเตะที่ถูกลดค่าพลังงานลงมาก็คือแอนโทนีปีกสายคอนเชนของแมนเชสเตอร์ที่มี ranking อยู่แค่77เท่านั้น ซึ่งเนี่ยก็ถือว่าลดลงมามากถึง4หน่วยจากปีที่ผ่านมามีหนำซ้ำนะฮะเจ้าตัวยังถูกลดคองความสามารถในการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดจาก2ดาวเหลือเพียงแค่1ดาวอีกต่างหากมาไปกว่านั้นถ้าเทียบจากภาคแรกที่แอนโทนีเพิ่งย้ายมาจากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตอนนั้นเขามีค่าพลังสูงถึง82หน่วยและความสามารถในการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะฮะสูงถึงเรียกว่า3ดาวเท่ากับว่านับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่แมนยูแอนโทนีถูกลดค่าหน่วยพลังงานลงไปถึง5หน่วยและก็ค่าการใช้เท้าขวาลงไปถึง2ดาวในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานนี้แอนโทนีเดอะหมุนนะฮะโดนไปซะแล้วแบบนี้ก็แย่หน่อยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับรอชูเสื้อนะแมนยูบรรลุข้อตกลงในการคว้าอูกาเต้จากทางด้านของเปแอสเชโดยแมนเชสเตอร์นะฮะบรรลุข้อตกลงกับปารีสแซงต์แชร์แมงในการจะเซ็นสัญญาในการคว้าตัวมอนติเอลอูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยมาเสริมทัพด้วยค่าตัวมากถึง50ล้านยูโรบวกกับ add-on อีกประมาณ10ล้านยูโรโดยมีความเป็นไปได้ที่บอดิเอลอูกาเต้เนี่ยจะบินไปที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อจะเข้ารับการตรวจร่างกายช่วงบ่ายวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นโดยที่ผ่านมามาดูเอลอูกาเต้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูตลอดช่วงซัมเมอร์นี้และตอนนี้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยก็พร้อมแล้วที่จะเซ็นสัญญาร่วมทัพปีศาจแดงกองกลางในวัย23ปีรายนี้ลงเล่นในกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ที่คุมทัพโดยหลุยส์เอนริเก้ไป37นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยแบ่งเป็นการลงเล่นในเกมลีก25นัดและเขาก็มีส่วนช่วยให้เปแอสเชคว้าแชมป์ลีกเอิงสมัยที่12ในครั้งนี้ได้สำเร็จนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเขาเด่นด้านไหนบ้างเทียบสถิติอูกาเต้ กาเซมิโร่ และก็เมนูนะ โดยเทียบจุดเด่นจุดด้อยในแต่ละด้านระหว่างมานูเอล อูกาเต้ว่าที่แข้งใหม่ของแมนยูกับอีก2กองกลางตัวรับอย่างกาเซมิโร่และคอบบี้ไมโนโดยแมนยูเองนั้นเพิ่งจะบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิดฟิลด์ไว้ชาปรายนี้มีค่าตัวประมาณ 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,900 ล้านบาทบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกประมาณ 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 380 ล้านบาทและจะเป็นนักเตะรายที่ 5 ในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ทางด้านของปีศาจแดงต่อจากทางด้านของเบรนี่โยโรโจชัวเซอร์ซีนุแซมาซาราวีและก็มัชไทดูริกวันนี้เราจึงนำสถิติของอูกาเต้มาเปรียบเทียบนะฮะกับกาซิเมโร่และก็เมโนซึ่งเป็นนักเตะที่ลงเล่นตำแหน่งเดียวกันในการลงเล่นเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาใครจะมีจุดเด่นจุดด้อยด้านไหนกันบ้างเรามาวิเคราะห์กันให้ดูแบบชัดเต็มเต็มตาเลยนะเริ่มไปที่ทางฝั่งทางด้านของอูกาเต้กันหน่อยกันละกัน ลงเล่นทั้งหมด 37 นัด ทั้งหมด 2,450 นาทีทำประตู 0 แอสซิสต์ 2 ผ่านบอลสำเร็จ 1,533 ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล 91.60% สร้างโอกาส 14 ครั้ง เข้าสกัดบอล 113 ครั้ง สกัดบอล 48 ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จ 192 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นกาเซมิโร่ลงเล่นทั้งหมด 32 ครั้ง ลงเล่นทั้งหมด 2,578 นาที ทำประตูนะฮะ 5 ประตู แอสซิสต์ 3 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 1,532 ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล 82.7% สร้างโอกาส 22 ครั้ง เข้าสกัด 101 ครั้ง สกัดบอล 27 ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จ 172 ครั้งในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคอบบี้ไมนู ลงเล่นทั้งหมด 32 ครั้ง ลงเล่นทั้งหมด 2,403 นาที ทำประตูไป 5 ประตู แอสซิสต์ไป 1 ครั้ง และก็ผ่านบอลสำเร็จนะฮะ 955 ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอล 86.90% สร้างโอกาส 19 ครั้ง เข้าสกัด 60 ครั้ง สกัดบอล 26 ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จ 150 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการนะครับผมชัดจ่ายบอลนะฮะ หากดูในเรื่องการจ่ายบอลนั้น 3 คนนี้กลายเป็นอูกาเต้ที่เรียกว่าทำได้ดีที่สุดนะฮะ หลังมีสถิติในการจ่ายบอลสำเร็จ 1,553 ครั้ง มากกว่ากาเซมิโร่ที่ทำได้ 1,532 ครั้ง และก็เมนูที่น้อยที่สุดอยู่ที่ 955 ครั้งเท่านั้น นอกจากนี้ความแม่นยำในการจ่ายบอลของอูกาเต้ก็ยังสูงที่จำนวน 91.6% มากกว่ากาเซมิโร่ที่ทำได้ 82.70% และก็เมนู 86.90% ซึ่งจุดนี้เองการมาของมิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยน่าจะมาสร้างความสมดุลในแดนกลางให้กับทางด้านของแมนยูได้มากยิ่งขึ้นต่อมาตำแหน่งเกมรับนะฮะโดยงานนี้แน่นอนว่าในเรื่องของเกมรับนั้นน่าจะมีความสำคัญมากที่สุดเพราะตำแหน่งของอูกาเต้คือกองกลางหมายเลข6ขนาดแท้ซึ่งจุดนี้เจ้าตัวก็ทำได้เหนือกว่าทั้งสองคนโดยมีทางด้านของสถิติในการเข้าสกัดบอลจากคู่แข่งมากถึง113 ครั้งสกัดบอลฝ่ายตรงข้ามได้มากถึง 48 ครั้งและเข้าปะทะได้มากถึง 192 ครั้งในครั้งนี้เลยทีเดียวนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ